สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพี่ชายโดนตำรวจเรียก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยอุ้ยวันนี้ไปหาขับรถเล่นดีกว่าว่ะเพิ่งแต่งรถเสร็จนะเนี่ยฮึมขอพ่อไปขับรถเล่นดีกว่า พ่อครับ ว่าไงลูกหืมผมไปขับรถเล่นก่อนนะครับ ระวังด้วยนะ ช่วงนี้ปีใหม่ เขาเฉลิมฉลองกัน ตำรวจเขามาตั้งด่าน ระวังด้วยนะลุงนะ รถเพิ่งแต่งมาตำรวจเขาจ้องอยู่เนี่ย ครับครับครับ ให้ขับดีๆนะพี่อย่าซิ่งหลาย รู้แล้วน่าไม่ต้องบอก เฮ้ย ไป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 ยูกูยูกู ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ จะได้ขับรถที่เราแต่งแล้ว กระจกก็ไม่มี โอ้โห อันนี้ก็น่าจะ นี่ไอ้กลมๆตรงนี้เป็นหูของรถเฉยๆไม่ใช่กระจก มันมันมันแมนนั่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 นวู้จิกจิกจิกวู้วู้เบรกลักล้อไปเลยครับ นี่ มันต้องแรงกว่านี้ ฮ่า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 ยูแรงแรงแรงอีกได้ไหมแรงอีกได้ไหมเฮ้ยพี่สาวสุดสวยน่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ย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 วู้โอ้นี่รถแรงของแท้เลยแหละ ของแท้เลยแหละ บอกแล้วว่าของแท้เลยแหละแหละแหละของแท้จะของแท้ ใครใครหน้าไหนกล้าแซงข่อยนะค่อยดูเถอะข่อยสิ ไปดักหน้าแล้วก็ ต่อยเลย แค่นี้ก็ต้องทำเนาะไอเราก็บ้าเกินแป๊บนึงเขาเปลี่ยนท่าดีกว่า นี่ ไปแล้วครับพี่น้องจ๋าบึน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 ไปแล้วครับพี่น้องจ๋ายูฮูยูฮูแซงไปเลยครับแซงไปเลยยุยแรงด้วยแรงด้วยรถแรงแซงทางโค้งใครใครหน้าไหนกล้าแซงขอให้โดนตำรวจจับเถอะเฮ้ยอะไรอ่ะกลวยอะไรวะนั่นน่ะฮะกลวยอะไรอ่ะเฮ้ยเย่ปิ๊บปิ๊บมานี่มานี่เฮ้ยตำรวจหนีดีกว่าวะเราหนีไปทางไหนทางเดิมทางเดิมอุ๊ยอย่าหยุดนะเออเออรู้ไหมเนี่ยขับแบบนี้อันตรายมากเลยนะช่วงนี้รถเขาเยอะมาออกมาซื้อของเยอะ ขับไม่ระวังเอามาจอดตรงนี้เลยเอ อซิ่งหนีได้ไหมครับคุณตำรวจ แต่ว่าตำรวจก็น่ารักดีนะยอมให้จับดีกว่าว่ะ เฮ้ พ่อแม่อยู่ไหนเอาเบอร์พ่อกับแม่มาผมจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยให้พ่อนี้ มาเบิกตัวที่ คุกแล้วกัน ทำไมเธอถึงจำไม่ได้ก็ผมจำไม่ได้อะทำไมอะครับแต่ว่าคุณตำรวจน่ารักมากเลยครับ น่ารักมากเลยนะครับเนี่ยอย่ามาเปลี่ยนเรื่องรถนี่ก็แต่งซะเหลือเกินไม่รู้จะแต่งอะไรกระจกก็ไม่มีเนี่ยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่เนี่ย ต้องโดนปรับ ไม่มีตังค์ก็ติดคุกไป โทรบอกพ่อเดี๋ยวนี้เลยครับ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  พ่อพี่บอกว่าโดนตำรวจเรียกนั่นไงว่าละ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดนเรียกอีกละบอกแล้วบอกแล้วโอ้ยเสียตังค์อีกตังค์คนมันก็ยิ่งแต่บ่มีอยู่ ตรงไหนแล้วลูก นู่นค่ะพ่อเลี้ยวขวามือไปก็จะเห็นแล้วตรงนี้ เนี่ย บอกก็ไม่ฟัง เออคุณตำรวจครับค่าปรับกี่บาทครับ สองพัน กว่าสองพันห้า โหแพงจังครับลดให้อีกไม่ได้เหรอไม่ได้ค่ะ รถก็แต่งหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่กระจกก็ไม่มีแถมยังเล่นท่ายากอีกด้วยนะคะนอนขับค่ะไม่เอาสี่พันก็ดีเท่าไหร่แล้วค่ะสองพันห้าค่ะ พ่อไปไปเลยไปเลยค่อยมาจ่ายพรุ่งนี้ค่อยมาจ่ายพรุ่งนี้นะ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 ปิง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  เอาอีลูกนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะเนี่ย เออถ้างั้นผมมาจ่ายพรุ่งนี้ได้ไหมครับพอดีว่าวันนี้ผมไม่มีตังค์ ได้ค่ะถ้างั้นลูกชายคุณก็เข้าไปนอนในคุกก่อนนะคะเจ๋งเลยพ่อเจ๋ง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 แจ๋ว ไปลูกไปกลับบ้านกันก่อนเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อน เดี๋ยวพ่อจะเอาเงินมาเบิกตัวลูกนะ ครับพ่อ ไม่น่าเลยไอ้ลูกเวอร์สนี่ เฝ้าอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะไปส่งไอ้เด็กนี่ก่อน ตามมาครับพี่สาว อืมเอวเล็กมากเลยอ่ะ โอ๊ยมือออกไป ผมกลัวตกอ่ะก็พี่ขับช้านี่เอา ไอเด็กนี่ สมควรโดนติดคุกไหมเนี่ยสมควรโดนคะเพราะว่ามีพี่สาวสุดสวยไงโอ๊ยตายติดคุกเพราะตำรวจสวยเนี่ยนะ ก็จริงไหมล่ะ นี่ไม่มีใครเอามา ไม่มีใครมาเบิกตัว เหตุอะไรเหรอคะ ขับรถ แต่ง ไม่มีกระจกไม่ใส่หมวกกันน็อกเล่นท่ายากด้วยฉันก็เลยเรียกค่ะเด็กอายุแค่นี้เองทำไมแกไม่ปล่อยไป มันจะได้รู้ไงคะรู้บทเรียนนี่ อยู่กับพี่คนนี้ไปก่อนนะฮะไม่เอาพี่คนนี้ไม่เอาพี่คนนี้ผมอยู่กับพี่ ทำไมอยู่กับพี่ไม่ได้ทำไมฮะ ไปเลยไม่เอาผมจะอยู่กับพี่อะไปกินเด็กเนี่ยจะบอกไว้ก่อน ไม่เอาผมจะอยู่กับพี่อีตำรวจหน้าแก่ เอามาด่าฉันไรเด็กเวรนี่พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตำรวจสวย อยู่แล้วอยู่แล้วฉันสวยอยู่แล้วอะ ไม่เฝ้าอะไรกันเลยเหรอเนี่ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่คำว่าภาษาอะไรเนี่ยนี่แน่นี่แน่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายปล่อยผมผมจะไปอยู่กับพี่สุดสวยคนนั้น ฉันไม่สวยเหรอ